สุดตีนจริงๆพวกคุณเอ๋ย สำหรับฟอร์มล่าสุดของกองหน้าคนสำคัญของลิเวอร์พูลอย่างเจ้าฮูโก้ เอกิติเก้ ซึ่งก็โชว์ฟอร์มแบบสุดตีนจริงๆให้กับทีมชาติฝรั่งเศส เขาลงเล่นในนาทีที่ หกสิบเจ็ด แล้วจัดหนึ่งแอสซิสต์บวกอีกหนึ่งประตูให้กับตัวเอง แน่นอนนะครับ นี่เป็นการเบิกสกอร์แรกในนามสีเสื้อของทีมชาติฝรั่งเศส เป็นสัญญาณบวกที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ในการเรียกความมั่นใจให้กับฮูโก้ เอกิติเก้ หลังจากที่เขารับใช้ทีมชาติแล้ว เขาก็จะกลับมารับใช้ทีมสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล ในการลงบู๊ทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย สัญญาณบวกมันส่งสัญญาณที่ดีมากๆกับสโมสรลิเวอร์พูล ใน อี พี นี้เดี๋ยวเราตามไปดูฟอร์มการเล่นของเขาแบบเต็มๆกัน ในนัดที่ฝรั่งเศสเอาชนะยูเครนในเกมคัดบอลโลกกันนะครับท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูระบบของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ที่ใช้งานทางฝั่งของเจ้าฮูโก้ เอกิติเก้ สังเกตว่าดิดิเย่เดชองกุนซือใหญ่ของทีมชาติฝรั่งเศส จะส่งเจ้าฮูโก้ เอกิติเก้ลงเล่นทางด้านริมเส้นทางด้านซ้ายแทนแบดลี่บาโคล่านะครับท่านผู้ชม ซึ่งตัวจริงเนี่ยแบดลี่บาโคล่าจะลงก่อน และก็เปลี่ยนตัวเจ้าฮูโก้ เอกิติเก้ลงมาในนาทีที่ หกสิบเจ็ด และก็ไม่ทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสผิดหวังนะครับ บวกหนึ่งประตูและก็หนึ่งแอสซิสต์ให้กับตัวเอง ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆในสีเสื้อของทีมชาติฝรั่งเศส จังหวะนี้น่าได้ประตูเหลือเกินนะครับ เมื่อเจ้าฮูโก้ เอกิติเก้มีโอกาสยิงแต่ว่าชนเสานะฮะ เขาขยับจากริมเส้นทางด้านซ้ายขยับเข้าไปแทนที่เจ้าเอ็มบัปเป้อยู่ตรงหัวกะโหลก ส่วนเจ้าเอ็มบัปเป้นะครับถอยต่ำลงมานะฮะเพื่อที่จะมารับบอลอยู่ด้านล่างมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกัน แล้วเมื่อเห็นทางฝั่งของกองกลางของทีมชาติฝรั่งเศสเลี้ยงบอลตัดจากขวาเข้ามาด้านในนะครับ มันเป็นสัญญาณว่าจะมีการแทงบอลทะลุไปตรงพื้นที่ assist zone ทางด้านขวาฮูโก้ เอกิติเก้วิ่งทะแยงไปตรงช่องว่างระหว่างเซนเตอร์และตวัดยิงด้วยขวาทันที แต่ลูกนี้ชนเสานะครับ เรียกได้ว่าเสาแทบหักนะฮะ น่าเสียดายมากๆ จังหวะนี้มาดูความห้าวเป้งของเจ้าฮูโก้ เอกิติเก้ เขาลงมาเชื่อมเกมนะครับ ตรงริมเส้นทางด้านซ้ายเมื่อเขารับบอลจากแบ็กซ้ายของทีมชาติฝรั่งเศส จะมีผู้เล่นของทีมชาติยูเครนอยู่ตรงนั้นถึงสองคน แล้วเขาก็ครองบอลนะฮะท่านผู้ชม แล้วเขาก็ซิ่งนะฮะ เรียกได้ว่าเลี้ยงบอลกระชากพาบอลขึ้นไปกินพื้นที่หนีตัวประกบ หลบหนึ่งหลบสองหลบสาม จนสุดท้ายแล้วนะฮะ ทางฝั่งของผู้เล่นของทีมชาติยูเครนนะครับ ต้องตัดสินใจในการดึงเสื้อของเขาเอาไว้นะฮะ ถึงจะเอาเขาอยู่ในช็อตนี้ มาดูจังหวะโหดๆสับๆของเจ้าฮูโก้ เอกิติเก้ แน่นอนนะครับ ตำแหน่งของเขาเนี่ยคือริมเส้นทางด้านซ้าย แต่จังหวะที่ทีมชาติฝรั่งเศสครองบอลอยู่ในตรงแดนกลาง เจ้าฮูโก้ เอกิติเก้ก็จะขยับเข้ามามีส่วนร่วมตรงพื้นที่ฮาล์ฟสเปซทางด้านซ้ายนั่นเอง ลูกนี้เขารับบอลจากเจ้าเอ็นโกโรกองเต้นะครับ และเขามีพื้นที่ในการที่จะเลี้ยงกระชากขึ้นไปนะครับ แล้วพอไปถึงจังหวะใกล้ๆกับหัวกะโหลก ใกล้ๆกับเส้น สิบแปด หลา เขาตัดสินใจในการกดลูกนี้ทันทีเลยนะฮะ แต่ว่ากดไม่ลง ลูกเหินข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายมากๆ ตุ้มเดียวเลยนะครับทุกผู้ชม จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะปั่นป่วนเกมรับของทีมชาติยูเครน เขาหุบเข้ามาครองบอลตรงพื้นที่ฮาล์ฟสเปซทางด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชม และเมื่อเขาได้บอลเนี่ย เขากล้าที่จะเลี้ยงตะลุยไปข้างหน้า นี่คือความมั่นใจของเขานะครับ เลี้ยงไปตรงพื้นที่ว่าง เขาเป็นนักเตะที่กล้าที่จะพาบอลไปกับตัวนะครับ และเขาจี้เข้าไปใกล้ๆบริเวณหัวกะโหลก ซึ่งตรงนั้นก็จะมีผู้เล่นทั้งเอ็มบัปเป้และก็อีกคนหนึ่งที่เติมเกมขึ้นมา แล้วเขาจ่ายนะครับ เข้าช่องว่างให้กับเอ็มบัปเป้ทันที แต่เสียดายมากๆที่เอ็มบัปเป้ดูเหมือนว่าจะถลำไปแล้วก็ยิงไม่ได้นะครับลูกนี้ มาดูจังหวะแว้นของเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ เหมือนกับว่าเขาเป็นเด็กแว้นนะครับ บิดแป้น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  ผ่ากงล้อมผ่าวงล้อมจุดตรวจของตำรวจไปอย่างหน้าตาเฉยนะครับ ลูกนี้เขาเคลื่อนที่มารับบอลตรงริมเส้นทางด้านซ้าย และเขาได้บอลเขาตัดสินใจไปกับบอลอย่างรวดเร็วนะครับ เลี้ยงทะแยง จากจุดที่เขาได้บอลผ่าเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็พุ่งไปตรงพื้นที่ตรงกลาง ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นคือพื้นที่หัวกะโหลกนะครับ และเขาก็ทำชิ่งกับเจ้าเอ็มบัปเป้ เจ้าเอ็มบัปเป้ชิ่ง แล้วเขาก็เคลื่อนที่ไปรับบอลแล้วตวัดยิงด้วยขวาทันทีนะฮะ ลูกนี้ สุดจริงๆนะครับ โอ้โหพ่อคุณเอ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะครับสำหรับเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ในช็อตนี้ บวกประตูแรกให้กับตัวเองในสีเสื้อของทีมชาติฝรั่งเศสได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แบบสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห มันยอดเยี่ยม มันสุดติ่งสุดตีนจริงๆสำหรับฟอร์มการเล่น ของเจ้าฮูโก้เอกิติเก้นะครับ ที่ลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส นะฮะ ที่ฝรั่งเศสสามารถที่เอาชนะทีมชาติยูเครนไปได้แบบสกอร์มโหฬารมากๆ สี่ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มการเล่นของเขาผมเชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็คงจะ ขยี้ตาดูนะฮะท่านผู้ชมขยี้ตานะฮะขยี้แล้วขยี้อีก ดูฟอร์มการเล่นดูลักษณะการเล่นและดูตำแหน่งของเขานะฮะดูเหมือนว่าเขาจะเล่นตรงริมเส้นทางด้านซ้าย โดยมีการเล่นร่วมกันกับเจ้าเอ็มบัปเป้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งแน่นอนนะครับการ comeback กลับมาลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลหลังจากโปรแกรมทีมชาติอเล็กซานเดอร์อีซักนักเตะคนสำคัญของพวกเราอีกคนหนึ่งก็หายเจ็บกลับมาแล้ว มันน่าสนใจมากๆนะครับในตำแหน่งที่เขาเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส มันช่างเหมาะเจาะเหมาะเหม็งเหลือเกินนะครับ ที่ทางฝั่งของฮูโก้เอกิเก้จะถูกทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตโยกไปเล่นตรงริมเส้นทางด้านซ้ายแทนทางฝั่งของโคดี้กักโปแล้วให้อีซักยืนค้ำเป็นกองหน้าหมายเลขเก้า ภาพของลิเวอร์พูลมันจะเป็นเหมือนกับที่ทางฝั่งของดิดิเย่เดชอง กุนซือใหญ่ของทีมชาติฝรั่งเศสใช้งานเจ้าฮูโก้เอกิติเก้นะครับนี่คือการคาดเดานี่คือการวิเคราะห์นะฮะว่าลิเวอร์พูล จะใช้งานของเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ในรูปแบบนี้แต่ว่าผลงานในสโมสรจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องมาลุ้นกันให้กำลังใจตามเชียร์กันต่อไปว่าลิเวอร์พูลของพวกเราหลังจากที่พักเบรกทีมชาติแล้วจะกลับมาโกยแต้มนะครับได้สำเร็จหรือไม่ ลิเวอร์พูลจะฟื้นคืนชีพจากอาการโคม่าได้หรือไม่ อันนี้เป็นคำถามที่พวกเราจะต้อง ติดตามกันอย่างไม่ต้องคลาดสายตากันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นะก็ตามลุ้นกันเชียร์กันต่อไปแล้วท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับโค้ชทวนลิเวอร์พูลอ่านทุกคอมเมนต์ขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิปเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ